วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะฮะมา unboxing นะฮะ unbox นี่ sizing ใหญ่มาก เดี๋ยวจะมาดูกันว่าภายในของเขาเนี่ยในกล่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำด้วยว่าตัวเนี้ยจะเหมาะสมสำหรับใครนะครับ ก็เอาไปใช้ในรูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ใหญ่ๆแบบนี้ผมคนเดียวคงไม่ไหว เดี๋ยวขอเชิญพี่ปุ้ยครับจากทาง K-Link Advanced Technology มาช่วยผมแกะกล่องตัวนี้ด้วยครับ ขอเชิญพี่ปุ้ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมสวัสดีครับ
อ๋อเจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วครับที่
อ๋อน่าจะเป็นรอบที่สามที่สี่แล้วที่เราได้เจอกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ดีใจมากอยู่กับพี่ต้อมทีไรเขินตื่นเต้นทุกที
<laughs> ให้พี่ปุ้ยแนะนำตัวหน่อยครับ
โอเค โอเคครับสวัสดีครับนะครับผมปุ้ยนะครับจาก K-Link Advanced Technology นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับที่คอย support นะครับเออกิจกรรมต่างๆนะครับเกี่ยวกับทาง product ของ Solis นะครับแล้วรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับของ K-Link นะครับอย่างของกับพี่ต้อมผมก็เคยร่วมงานในโครงการของตัว Solis นะครับกับแบตเตอรี่ของ บี วาย ดี อ่าใช่ครับ
อ่าใช่ตอนนั้นเป็นการอัปเกรดที่บ้านนะฮะจาก
ใช่ครับ
inverter ตัวเดิมเสริม inverter ใหม่ของ Solis เข้าไปแล้วก็บวกแบตเตอรี่ของ
ครับผม ของบี
บี วายดี
วาย ดีใช่ครับ
ด้วย นะครับทาง K-Link ก็ support เต็มที่ให้ไม่ใช่แค่ไปติดตั้งให้ผมอย่างเดียวให้ข้อมูลก่อนการติดตั้งด้วยและหลังติดตั้งและการใช้งานด้วยนะครับถือว่าเป็นครบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
one stop service คือไม่ต้องมาหาที่อื่นนะครับได้หมดครบทุกอย่างวันนี้ตอนที่เรานั่งดูในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างพี่ปุ้ยตื่นเต้นตรงไหนบ้างอะ
ครับผม ครับผม ผมตื่นเต้นก่อนเลยคือตัวผมเองอะแม้กระทั่งตัวแทนจำหน่ายแต่ว่าต้องบอกว่าไอ้ตัวไฮบริดเนี่ยเทคโนโลยีมันมาไกลแล้วที่สำคัญคือขนาดมันใหญ่
ครับ อืม
พอขนาดมันใหญ่เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราใช้งานกับอะไรหลายๆอย่างใช่ยกตัวอย่างเช่นแบบสมมติโรงงานอุตสาหกรรม
ขนาดนี่หมายถึงกำลังการผลิตใช่ไหมอ่าไม่ใช่ที่แบบว่าตัว inverter ใหญ่ๆนะอ่า
ถูกต้องครับใช่ครับ ไม่ใช่ตัวตัวอย่างเดียวอ่า กำลังการผลิตเขาอะครับจากเมื่อก่อนเราเจอไฮบริดอาจจะรู้จักแบบไม่ต้องใช้หกกิโลวัตต์นะครับขยับมาเป็นสิบบ้างอะไรบ้างห้าสิบบ้างแต่วันนี้คือร้อยยี่สิบห้า
ครับ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
มัน ใช่มันเป็น inverter ที่แบบทาง Solis แจ้งว่าอย่างแรกเลยคือมันเป็น inverter ไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้แล้ว
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็ได้คุณผู้ชมถ้านึกภาพตามไม่ทันหนึ่ง
ครับ
ร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์แรงขนาดไหนปกติถ้าเราชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
ครับผม
อ่าอย่าง บี วาย ดี Atto ทรี ของพี่ชาร์จเท่าไหร่
ครับผมก็ถ้าเป็นหนึ่งกิโลวัตต์เอ้ยถ้าเป็นสามเฟสเนี่ยประมาณยี่สิบสองกิโลวัตต์
อ่า
ดีซี
อ่าอ่า
นะครับผมหรือว่าถ้าเป็น
แต่ถ้าเราไปชาร์จตู้ ดี ซี ล่ะเอาเอาชาร์จตู้
ชาร์จทูดีซีประมาณอ่าแปดสิบแปดสิบกิโลวัตต์
ดีซี ก่อน แปดสิบ แปดสิบกิโลวัตต์ เนี่ยชาร์จรถไฟฟ้าแปดสิบกิโลวัตต์แต่ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์อันนี้คือพูดให้เห็นภาพกันชัดๆนะคุณผู้ชมจะได้เปรียบเทียบให้เห็นว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์มันแรงแค่ไหน
ยี่สิบห้ากิโลวัตต์ อืม แรงขนาดไหน
เอาง่ายๆว่าเอาไปชาร์จสมมุติ let's say ว่าเราจะไปต่อ บี วาย ดี อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันชาร์จได้เลยแปดสิบกิโลวัตต์เต็มๆเลยเพียงพอ
ชะ จ่ายได้จ่ายจ่ายให้กับ charger ได้เกือบสองตัวเลย
อ่าเนี่ยรถสองคันสบายๆแบบดีซีเต็ม
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือยกตัวอย่างให้ได้ชมกันนะครับ
ครับผม
คือมันค่อนข้างที่จะพละกำลังหรือว่าพลังการผลิตเนี่ยถือว่าใหญ่
เยอะมากใหญ่มาก
เหมาะกับใคร
เหมาะกับใครแน่นอนครับใครขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าในพวกเอ่อ เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับสามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่ใช้ไฟประมาณ ร้อย กิโลวัตต์นะครับหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมสักขนาดประมาณเกือบอ่าหกเจ็ดร้อย
ครับ
กิโลวัตต์นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันต่อขนาดก็ได้อีกประมาณ หกถึงสิบ ตัว
ครับ
นะครับขนาดมันก็ออกมาประมาณ แปดร้อย
อืม
นะครับถึง หนึ่ง หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์ซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆนะครับผม
อ่า เดี๋ยวการใช้งานเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันต่อแต่ พาผมมาแกะกล่องดีกว่า
ได้ครับอ่ะ
เห็นเพิ่งเห็นครั้งแรกเพราะว่าปกติตอนที่เราเห็นคือผมเป็นตัวไฮบริดตัวนั้นไงตอนนู้นน่าจะตัว
ใช่ใช่ครับ ตัว
สัก
นี่ตัวกลางหกถึงห้าถึงแปดใช่ที่เรา
อ่ะ ห้าถึงแปดอ่ะอันนี้คือที่ติดที่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับที่บ้านพี่ต้อมครับ
อ่านะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกัน
นะครับเดี๋ยวนี้ผมอนุญาตใช้เครื่องมือนะ ผมบริการพี่ต้อมเองนะครับเดี๋ยวผมตัดให้นะครับ
อ่า อันนี้กล่องไม้
ใช่ครับ เวลาเวลาที่เราต้องบอกว่าข้อดีของ Solis ครับ เวลาที่เขา packaging ครับ เนื่องจาก product อันนี้น้ำหนักมันเยอะนะครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับเขาก็จะมี packaging สองชั้น
ผมยกเองไม่ได้เนาะเดี๋ยวหลังหัก
ใช่ครับ ยกเองไม่ได้ ยกไม่ไหวแน่ๆนะครับ เราก็ใช้โฟล์คลิฟต์นะครับ
<laughs>
แล้วก็สิ่งนี้นะครับเขาให้ความสำคัญมากนะครับเขามีแผ่นนะครับ
อืม
แผ่นไม้มาก่อนรองชั้นหนึ่งนะครับทำให้
ครับ
ขนย้ายเนี่ยนะครับ หรือจัดส่งเนี่ยครับ ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงนะครับ
ครับ
อ่า โอเคโอ้นี้ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เห็นเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกแรกเลยเพราะว่ายังไม่เข้าไทย
ยังไม่เข้าเลยครับ
แต่เดี๋ยวจะเข้าไทยแน่นอน
เข้าไทยเดือนเดือน
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ทางทางเคลิงนะครับผม <laughs> ระวังมือนะพี่โอเคนะครับ
อ่า นะฮะใครสนใจรอเลย นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์ไฮบริด
โอเคครับ อ่า
คือคำว่าไฮบริดกับ on grid นะคือ on grid เนี่ยคุณจะใช้ไฟจากแผง solarcell ผลิตมาปุ๊บใช้เลยแต่ไฮบริดเนี่ยเอาลงแบตเตอรี่ได้นี่คือการจำแนกง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเค
อ่าผมแกะให้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าพูดถึงไฮบริดง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมฝากไว้สามอย่างแล้วกัน ถ้าเราพูดถึงไฮบริด อย่างแรกครับ inverter ไฮบริดเนี่ย เราสามารถใช้ไฟเอาไฟจาก solarcell ครับ ชาร์จลงแบตได้ อันนี้
เอา solarcell ชาร์จลงแบตได้
อ่ะนี่คือนิยามของไฮบริด
อ่า ครับ
อย่างที่สองนะครับ ก็คือ ไฟที่เราชาร์จลงแบตเนี่ย เราเอาไปใช้ตอนไหนก็ได้ เพราะว่า inverter ตัวนี้สามารถกำหนดค่าได้เลยว่า
อือฮึ
เฮ้ย เราอยากไฟตอนกลางวันนะ หรือกลางคืนนะครับ
มาเดี๋ยวผมฝั่งนี้
ได้พี่
อ่า
อ่า นะครับ
อยากจะได้จะได้มีส่วนร่วมในการที่แบบ unbox อ่า
<laughs> ได้ unbox นะครับผม
unbox
อ่า อ่ะ
บอกว่าพละกำลังการผลิตนี่ถือว่า
ต้อง ใหญ่มาก
สูงที่สุดในตลาดแล้วที่เป็นไฮบริดนะตอนนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับอ่ะ
อันนี้คือเราไม่รวมพวก on grid เนาะ
ใช่ครับ ยังไม่รวม on grid เพราะว่าถ้า on grid เนี่ยอาจจะไปถึง อ่า ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบเลยใช่ครับ
สาม สามร้อยห้าสิบที่เอาไว้ใช้กับพวก
โซลาร์ฟาร์ม
โซลาร์ฟาร์มขนาดนั้น
ใช่ครับ โอ้โห
นี่
โอเค
อ่ะโอ้โห
นะครับ
ออกมาแล้วเจออะไรบ้างเนี่ยพี่ปุ้ย
โอ้โห สุดยอด อุปกรณ์นะครับ ทีละอย่างก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ย inverter ของ Solis ที่เป็นไฮบริดนะครับ เขาจะมีเขาเรียกว่า build build built in meter มาให้ ก็คือ
Built-in meter
สามารถทำฟังก์ชันกันย้อนหรือ serial port ครับ
ครับ
โดยที่ต่อ ซี ที ได้โดยตรงนะครับดังนั้น
อืม
Solis เลยแถมนี่ให้ครับ เป็น ซี ที ไซส์ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือไซส์กับอุตสาหกรรมเลยนะครับ
อืม
ซึ่งเราอันนี้เราก็จะไปคล้องไฟในแต่ละเฟสนะครับผม
ครับ
วัดออกมาว่าแต่ละเฟสนะครับกระแสไฟออกมาเท่าไหร่นะครับ แรงดันออกมาเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำทำฟังก์ชัน serial port นะครับผม
ครับ
อันนี้คือ แถมมาให้นะครับ ใหญ่มากนะครับผมโอเคนะครับ
อันนี้คือเป็นของ ซี ที
ใช่ครับ ให้มาสาม
เนาะ
ตัวเลยนะครับสามเฟสนะครับ
อ่า
แล้วก็นะครับอย่างต่อไปนะครับผมอันนี้นะครับตามครับอันนี้ถ้ามัน
ครับ
product ที่เป็นอ่า เวลาเราต้องการข้อมูลนะครับขึ้นไปสู่คลาวด์นะครับผมเราต้องใช้พวก Data Logger หรือ Dongle นะครับ อันนี้ทาง Solis ก็แถมมาให้นะครับในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืม จะเป็น ยู เอส บี Type A ครับ เสียบเข้าด้านล่างของตัว inverter
ใช่ เตอร์ใช่ครับ
แล้วจะทำให้เชื่อมต่อของตัว inverter เข้ากับอินเทอร์เน็ต
ถูกต้องครับ
นะฮะขึ้นคลาวด์ของ Solis Cloud เราจะได้บริหารจัดการได้
ขึ้นคลาวด์ ได้ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ออนไลน์อยู่ไหมกำลังการผลิตเป็นอย่างไร สถานะเป็นอย่างไรบ้าง เข้าไป config ได้เลย
ใช่เลยครับ
ผ่านช่องทางนี้
ถูกต้องเลยครับ
อ่า
อ่า แล้วก็
ช่องทางนี้ครับ
อ่ะ อันนี้ก็โอ้ถือว่าแถมมา อันนี้นะครับ อ่ะคนละถุงก็ได้ครับต่ออันนี้นะครับ
อ่า
เราเรียกมันว่าอ่าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ
เอ็มซี โฟร์
เป็นหน้าที่ตัวที่เอาเราจะเอาเออ string ของ solarcell ครับ มา connect กับตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เสียบเข้าตัวเขาเรียกว่าพอร์ต เอ็ม ซี โฟร์ ที่เป็นตัว เอ็ม พี พี ที ด้านกำเนิดไฟนะครับ ฝั่ง ดี ซี ของตัวอ่า inverter นะครับ อันนี้ก็มีแถมมาให้นะครับผม ซึ่ง เอ็ม ซี โฟร์ นี้ก็มาแบบพรีเมียมนะครับ เป็นคุณภาพพรีเมียมนะครับ แถมมาให้นะครับจำนวนมากนะครับ ค่อนข้างเยอะพร้อมตะกั่วภายในเข้าหัวได้
แล้วก็มีพวกการ์ด wiring อะไรด้วย
ใช่แล้วก็มีกราฟ wiring นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เราสามารถบอกได้ว่าตำแหน่งไหนนะครับ อยู่กับอะไรนะครับ แปะอยู่ที่ข้างเครื่องนะครับอันนี้มีแถมมาให้
อืม
นะครับผม
อันนี้ก็ดีสำหรับ installer
ถูกต้องเลยครับ ผู้ติดตั้งนะครับ
installer
อันนี้นะครับ ผมเปิดดูก่อน
อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่ residential ทั่วไปแล้วจะซื้อไปแล้วไปทำนะ อันนี้คือโชว์ให้ดูว่าแบบข้างในมันมีอะไรบ้างประมาณนี้
อ่า
จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติม
ใช่ครับอันนี้ก็พรีเมียมแถมมาอีกครับผม
อืม อันนี้คืออะไรครับ
ปกติ อันนี้คือมิเตอร์นะครับต้องบอกว่าที่ผมบอกว่ามิเตอร์
มิเตอร์
built-in มาให้คือ built-in มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแถมด้วย คือบางทีอะครับเราติดตั้งในพื้นที่ที่มันห่างไกลนะครับเราต้องเดินสายมาที่มิเตอร์ไอ้มิเตอร์ตัวนี้มันสามารถเดินสายได้ไกลนะครับเดินผ่านโปรโตคอล
ครับ
ไอ สี่แปดห้า นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครเดินไกลไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับมิเตอร์แถมมาให้ขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้มีแถมมาให้นะครับผม
อืม อืม ดังนั้นขึ้นทะเบียนตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์ไฮบริดขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าบ้านเราแล้ว
การไฟฟ้าเรียบ ใช่ครับผม
ใช้งานได้แน่นอน
ใช่ครับผม
อืมไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะครับโอเคครับ
โอเค อ่ะมีอะไรอีกครับที่สำคัญสำคัญ
โอ้โห อ่ะสำคัญก็คืออ่าจริงแล้วอันนี้เป็นสายไฟ
นี่เป็น signal ป่ะครับ
อ่ะใช่ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นสายที่ใช้ร่วมกันกับไอตัว ซี ที ที่ผมบอกมานะครับ
อ่า
อันนี้เป็นสายที่ใช้กับ ซี ที นะครับ ก็มีคล้องคล้องมาให้เดี๋ยวคล้องจากตัวอ่าเฟสพวกนี้นะครับ
ซีที
แล้วก็เป็นต่อสายเข้ากับพอร์ต N ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าอัน
พี่ๆทีมติดตั้งก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสาย Data ใช่ไหม
ส่วนอันนี้เป็นสาย Data ครับ สายสื่อสารระหว่าง inverter parallel กันได้นะครับผม
ส่วนตัวนี้เป็น bucket
ใช่ครับ เป็น bucket ที่สำหรับ
อ่าเอาไว้เมาส์
ใช่ไว้แขวน
แขวนผนัง
ไว้แขวนผนังนะครับผม
อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเอาไว้ห้อย
หรือ ห้อย inverter
กับ inverter มีตัวซับนี้ด้วยนะ
ใช่
อันนี้เป็นโฟม
ใช่
เป็นโฟมซับเวลาที่อินเวอร์เตอร์ตัวที่เรามาคล้องแล้วมันก็กระทบกัน
วาง inverter
มันจะมีตัวนี้เอาไว้ซับน้ำหนักไว้ซับด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นโฟม
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งนะครับอ่ะเราคงไม่ยก inverter มาดูแต่เราเดี๋ยวเราเปิดโฟมให้เขาดู
อ่า เปิดโฟมให้เขาดู เปิดโฟมให้เขาดู
ตัวตัวชึบ
จะได้ดูว่าแบบข้างในมีอะไรบ้าง
โอ้โห หนักจริงอื้อหือ
แค่แค่โฟมก็หนักแล้ว
แค่ของก็หนัก เชื่อคนเดียวนี้ยากจริง
คนเดียวนี่ไม่ไม่ไหวนะ
โอเค อันนี้เป็นไฮไลท์เลยครับ
อ่ะ
inverter ตัวนี้นะครับ
โอเค นี่คือ inverter
นี่คือ inverter นะครับของจริงนะครับสดๆนะครับ มากับเขาเรียกว่าซองที่กัน
อืม
ไฟฟ้าสถิตนะครับผมอันนี้ก็จะมีมาให้นะครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว packing มาอย่างดีนะครับผม
อ่า มีพวกหน้าจออะไรให้เรียบร้อยตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่อง
ใช่ครับผม
ต่อไปเราไปดูตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าได้เอามาโชว์เรียบร้อยให้พี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้
ครับผม
ผมจะถามแทนชาวบ้านแล้วกันว่า โอ้โห แต่ละพอร์ตนี่คือมันแบบ
เยอะมาก
เยอะแยะมากมายเลย มีอะไรทำเพื่ออะไรบ้าง แล้วดีไม่ดีตรงจุดไหนจุดเด่นมันคืออะไรแล้ว แต่ละพอร์ตใช้อะไรยังไงบ้าง เอาเอาโดดเด่นก่อนแล้วกัน
โอเคครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับ inverter อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ก่อน
ครับ
เป็นจุดเด่นก็คือตัวเรื่องของความสามารถในการผลิตไฟเขาเยอะแหละ
ครับ
นะครับ อย่างที่สองก็คือแน่นอนว่านะครับตัว inverter ตัวนี้ต้องรับไฟจากแผงโซล่าร์นะครับ
ครับ
inverter ของ Solis ครับมีความสามารถที่รับไฟจากแผงโซล่าร์ได้มากกว่า inverter แบบอื่นคือเขารับได้ถึงสองเท่า
สองเท่า
ใช่ครับ
สองเท่าของอะไรครับ
ของพิกัด inverter เองนะครับ
ของพิกัด inverter
ใช่ครับ
สมมุติอันนี้พิกัด inverter หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์
ใช่ครับ ติดแผงโซล่าร์ได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
คือเราเข้าใจอย่างเดียวว่าอ่ะห้ากิโลวัตต์สมมติตอนนั้นที่ผมติดห้ากิโลวัตต์อย่างมากคุณก็ติดแค่ประมาณหกถึงเจ็ดไม่เกินนั้น
ครับผม ครับผม ครับผม
เพราะว่ามันก็จะผลิตได้ห้าพอดีแต่อันนี้คือ
ใช่ครับ
double ไปสองเท่า
สองเท่าเลยครับ แล้วสิ่งที่มากกว่าเออเจ๋งกว่านั้นก็คือนะครับ
อืม
อันนี้ครับ เวลาที่เราเอาติดแผงโซล่าร์เนี่ยครับ มันก็จะมีเข้ามาที่พอร์ตตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้หัว เอ็ม ซี โฟร์ เมื่อกี้นะครับ
อือฮึ
เราเรียกพวกนี้ครับว่าแต่ละ inverter แต่ละ string นะครับ
ครับ
มันก็เชื่อมต่อกับ เอ็ม พี พี ที เอ็ม พี พี ที คือตัวควบคุมพลังงาน
ครับ
ของตัว inverter นะครับผม
ครับ
ซึ่งตัว Solis นะครับมีมาทั้งหมดตัวนี้นะ สิบ เอ็ม พี พี ที ก็คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ แล้วก็ หกเจ็ด
อ่า
แปด เก้า สิบ
อ๋อที่มันจะเขียนว่า พี วี หนึ่ง พีวีสอง
ใช่ครับ
P ถึง พี วี สิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือพอร์ต เอ็ม พี พี ที แล้วก็ตัว string นะครับ ซึ่งในหนึ่งในหนึ่งชุดเนี่ยครับเขาสามารถเอาแผงเข้าได้สอง string นะครับผม
ครับ
ก็คือ สิบ เอ็ม พี พี ที เข้าได้ ยี่สิบ input นะครับ
ยี่สิบ input
ใช่ครับ ก็คือติดแผงได้ตั้ง ยี่สิบ string นะครับ
อ่า
แล้วความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีเนี่ยทุกๆห้า ทุกๆห้า เอ็ม พี พี ที ครับเขาจะให้ ดี ซี switch มาก็คือสมมุติว่าเราต้องการ off ไม่ให้ไฟจากเออไม่ให้ไฟจากแผงเข้ามานะครับ
จะแผงเข้ามา
เราสามารถ off ตัวนี้ปุ๊บเป็น status นี้ไอ้ไฟห้าชุดเนี้ยก็จะจะไม่มีไฟเข้า
อ๋อ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีชุดหนึ่ง
คือไม่ต้องมาดึงสายออก คือถ้าอยากจะตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่า
ใช่ครับ เราสามารถ off ได้เลย
หรือว่าไม่ต้องแบบบางทีเขาอาจจะไปติดไอ้ตัวเหมือนตัวมิเตอร์อันนึงก่อนเพื่อก่อนที่จะวิ่งเข้าอันนี้ก็มีใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับก็คือปกติแล้วถ้ามันมีไฟโซล่ามาใช่ไหมเข้ามาที่อันเนี้ยแปลว่า inverter ตัวเนี้ยมันจะมีไฟจากโซล่าเข้ามาค้าง
ครับ
เพื่อความปลอดภัยครับ เราจะสามารถ off ไฟไม่ให้โซล่ามันเข้ามาค้าง
อ่า
อุปกรณ์พวกนี้ก็จะไม่มีไฟจากโซล่าเข้ามามันก็เราสามารถ
ครับ
setting หรือว่าพวกเดินสายอะไรต่างๆได้เพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือ
ก็ก็จะง่ายก็คือต่อ สายไฟไอจากแผง พีวี
ส่วน
เข้ามาโดยตรงเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อยากสวิตช์ดับหรือเปิดก็เอาตรงนี้ได้เลยอันนี้คืออันดับแรก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีสองฝั่งก็คือดี
มีสองฝั่งก็คือ
ซี Switch หนึ่ง สอง
ใช่ครับถูกต้องครับโอเคครับส่วนต่อไปนะครับตรงนี้นะครับ
อืม
COM port นะครับตัวนี้นะครับอาจจะดูเล็กๆนิดนึงครับ
เข้ามาใกล้ๆครับ อยู่เข้าใกล้อ่า
ตรงนี้ที่ Data Logger ที่ผมบอกตัว dongle นะครับมันก็จะสามารถเปิด
อ๋อ Antenna Com นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัว COM port นี้มันจะเสียบอย่างที่พี่ต้อมบอกนะครับก็จะเสียบไปอย่างนี้
อ่า นี่เป็นพอร์ต Type A เนี่ย
นะครับ นี่อ่าใช่ใช่
ที่บอกว่าเป็นพอร์ต Type A ก็คือเอาตัว dongle ตัวนั้นนะครับ
ตัวนี้ มาเสียบเข้ามาในนี้
เขาคือเขาเขียนจะเขียนว่า Antenna Port Communication
อ่าครับผมคอมใช่ครับใช่ครับ
อ่าประมาณนี้
อ่าใช่ครับ
มันมีบลูทูธด้วย
อันนี้นะอันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับอันนี้ตัวบลูทูธนะครับมันไว้สำหรับเราที่เราลิงก์มือถือ
อ่า ครับ
setting ได้เหมือนที่ทำที่บ้านพี่ตอมตัวเล็กก็ทำได้ตัวใหญ่ก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ อืม
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็นพอร์ต COM ทั่วไปนะครับพวก ซี ที เราก็จะเข้าพอร์ตพวกนี้นะครับแล้วก็พวกต่อตรงต่อ
อืม
gen ก็เข้าพอร์ตพวกนี้ได้
อ่า
นะครับผม
ต่อ gen เดี๋ยวนะ
อันนี้อันอันนี้เป็นสัญสัญญาณ
gen หมายถึงไอ้พอร์ต gen ใช่ไหม
gen ครับแต่ว่าพอร์ต
อ่า
gen อ่ะมันจะมันอยู่พอร์ตนี้นะครับผม
อ่าโอเค อ่ะเราย้ายมาฝั่งนี้กันบ้าง
นะครับผม
ก็จะมีที่สำคัญสำคัญก็คือ มุมบนขวาเขาจะเขียนว่า backup
backup port นะครับ
อ่า backup จะมีลาย แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม neutral แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ กาวครับผม
ปกติเขาเอาไว้ทำอะไรหลักๆโซนนี้
หลักๆเลยเนื่องจาก inverter ตัวนะครับเป็น inverter แบบไฮบริดแปลว่าสมมติว่าเขาสามารถใช้งานโดยไม่มีไฟ grid จากการไฟฟ้าได้
ครับ
นะครับไอตัวพอร์ตที่สามารถจ่ายไฟออกมาได้โดยที่ไม่ต้อง
ครับ
connect grid กับไฟฟ้าครับ
อืม
มันต้องออกจาก backup port นะครับ
ครับ
ดังนั้นพอร์ตหน้านี้พอร์ตตรงนี้ครับทำหน้าที่จ่ายไฟโดยที่แม้ไม่มีไฟจาก grid จากการไฟฟ้านะครับหรือว่าทำ
อืม
backup ต่างๆเนี่ยเราก็จะเอา load เนี่ยมาต่อได้ใต้ตรงนี้ครับผมอันนี้คือหน้าที่ของเขา
อืมคือ สมมติไอ้นึกสภาพอยู่กลางป่ากลางดง
ครับผม
มีแบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่จะต่อผ่านผ่านพอร์ตทางนี้อ่ะสีส้มสีดำตรงนี้
ต่อเท่านี้ครับผมใช่ครับ ครับผม
แล้วเราจะให้ไฟออกมาจากโซนโซนนี้
ที่ที่ตรงนี้ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือพอร์ต backup นะครับผม
อ่า และ
ซึ่ง
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นในกรณีที่เราคิดว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าบริษัทใหญ่ๆเงี้ย
ครับผม ครับ
พอร์ตนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
พอร์ตนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยครับเราจะสามารถเอา load นะครับหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่เขาใช้ไฟฟ้าครับแล้วเขาไม่ต้องการให้ไฟดับนะครับมาต่อที่พอร์ตนี้
ยกตัวอย่างโรงพิมพ์
นะครับ โรงโรงพิมพ์อาจจะเป็นเรื่องของเครื่องพิมพ์ที่กำลัง
เครื่องพิมพ์ที่กำลังทำงานอยู่
พิมพ์ทำงานอยู่นะครับ
ไฟตกไฟกระชากตรงนี้
ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานหรือว่า setting ต่างๆเขาเพี้ยนนะครับถ้าเราเครื่องพิมพ์นี้มาต่อที่พอร์ตนี้นะครับเมื่อไฟจากการไฟฟ้าดับปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับเครื่องพิมพ์ยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่อง
อืม เพราะว่าไฟจะ fade จากตรงแบตเตอรี่ดูดเข้ามา
จากแบตเตอรี่เข้ามาเลยครับ
อ่า
โดยที่มันจะมีความความเร็วในการเปลี่ยนจาก on grid เป็น off grid เนี่ยประมาณ สิบ millisec
สิบ millisec
ก็เร็วเท่าประมาณยู
เสี้ยว
พี เอส เลยเร็วมาก
น่าจะเร็วกว่ากระพริบตาด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับมันก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องใช่ครับ
อ่า อืมเนี่ยเครื่องมือสำคัญสำคัญเนี่ย เครื่องปริ้นเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะธุรกิจโรงพิมพ์
ครับผม ถูกต้องครับ
ตัดผ้า นั่นนู่นนี่ โรงตัดกระดาษหรือทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องจักรที่มันมีความ
ใช่ครับ
sensitive กับไฟฟ้า
ใช่ครับ
คือไฟตกไฟกระชากนิดนึงเนี่ย อาจจะทำให้ลายการผลิตนั้นหยุดชะงักได้เลย
ใช่ครับ
ก็เอามาต่อตรงนี้เป็น backup
ถูกต้องครับใช่ครับผม
ตรงนี้สำคัญมากที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเรื่องของแบตเตอรี่ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตแบตเตอรี่นะครับ จะเห็นว่ามันมีอ่าสองสองขั้วนะครับ คือแบตเตอรี่ของตัวระบบของตรงนี้เป็นระบบ high volt นะครับเขาสามารถต่อแบตเตอรี่ได้
ครับ
สอง ชุดแยกกันโดยอิสระนะครับก็คือ
ครับ
control แยกกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราสามารถติดตั้งแบตเตอรี่ที่มี
อือ
capacity เยอะได้
ครับ
นะครับผม อย่างแรงดันที่รองรับเนี่ยของตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ โวลต์ เก้าร้อยห้าสิบ
โอ้
โวลต์แบตเตอรี่นี่ก็คือน่าจะ cap ค่อนข้างเยอะนะครับ ไปได้ถึงประมาณ สามถึงสี่ เมกะวัตต์ก็มีนะครับผม
ครับ อืม
ใช่ครับ
โอ้โหน่าสนใจมากๆ
โอเค ใช่ครับ
อ่ะ
โอเค
เราเห็นละหน้าตาของ inverter ไฮบริดไซส์ที่พละกำลังการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ถือว่าใหญ่ที่สุดในในในตลาดละ
ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ ใช่ครับผม
ติดตั้งแผงได้มากกว่า สอง เท่าถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์
ใช่ครับ
ใช้ตัวพอร์ตในการสำรองอะไรได้เยอะแยะ เห็นบอกว่าเรื่องของการใช้งานร่วมกับตัว generator ได้ด้วยใช่ไหม
ครับผมได้ครับผม
ความสามารถของเขาคืออะไร ยกตัวอย่างให้ให้ได้ฟังง่ายๆหน่อย
คือ มันจะมีพอร์ตพอร์ตหนึ่งนะครับ มันจะอยู่พอร์ตฝั่งนี้ครับ เปิดกล่องนี้มันจะมี grid port ด้วยนะครับ แล้วก็มี gen port อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ
หน้าที่ของมันนะครับ คือมันเป็นความสามารถที่เราสามารถเอาไฟนะครับจาก generator ครับจ่ายเข้ามาที่ inverter ตรงนี้นะครับ แล้ว inverter คนนี้ครับสามารถควบคุมพลังงานที่ generator ผลิตได้นะครับว่าถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่นะครับที่ต่อกับ
อืม
inverter ตัวนี้เปอร์เซ็นต์มันน้อย เขาก็จะเอาไฟนั้นนะครับไปชาร์จแบตเพื่อนะครับสมมติว่าเรามีการดับไฟในเวลานาน
ครับ อืม
generator ตัวนี้ก็ผลิตไฟมาแล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็ให้ระบบตัวนี้discharge
อืม
ออกมานะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าตัวระบบ
ครับ
เอ ซี coupling นะครับที่ทำงานร่วมกับตัว
เอซี ครับ
generator นะครับ
อืม
แล้วพอร์ตนั้นก็ยังทำเอา inverter on grid นะครับที่มีขนาดไม่เกิน inverter ตัวนี้นะครับต่อเข้ามานะครับแล้วก็ควบคุมพลังงานเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้งานให้
ครับ
inverter on grid เดิมที่ชาร์จแบตไม่ได้มาชาร์จแบตได้ผ่านตัวนี้นะครับ
อืม อืม
ใช่ครับผม
โห ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นมากๆ
ใช่ครับ
พี่ปุ้ยคิดว่าถ้าหากว่าในในบ้านเราแล้วกัน ลูกค้าที่ระดับไหนควรจะมองหา
โอเค
หรืออยากจะแนะนำให้กับใครบ้าง
ถ้าต้องบอกเลยแนะนำเลยนะครับ คือธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อห้องเย็น
ห้องเย็นอือ
อ่ะครับคือห้องเย็นนะครับ มีความลักษณะของธุรกิจเขาก่อน คือเขาใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
มีพื้นที่เยอะ แปลว่าหลังคาเขาเยอะ
อ่าครับ
นะครับแล้วเขาก็สามารถติดตั้งแผ่นโซลาร์ได้เยอะ
ครับ
ดังนั้นนะครับเขาสามารถทำระบบโซลาร์ขนาดใหญ่ได้
ครับ
แล้วก็โซลาร์เขาครับ บางทีพื้นที่เขาเยอะมากกว่า load
ครับ
ที่เขาใช้งาน
อืม
การติดไฮบริดครับทำให้เขาเอาไฟครับที่เหลือจากพื้นที่โซลาร์เยอะชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้ไป
ครับ ครับ
discharge ในช่วงที่ไม่มีไฟจากโซลาร์
ครับ
นะครับ มันทำให้เขาคืนทุนได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่มครับ
อืม ครับ
ค่าไฟยังประมาณเป็น ที โอ ยู ก็ ห้า บาท สี่ บาทกว่าอยู่
ครับ
แต่ว่าโซลาร์ไม่มีแล้วเขาแบตเตอรี่ไปตรงนั้นตัด
อืม
peak ได้นะครับ อันนี้ธุรกิจห้องเย็นก็จะเห็นผลเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยนี้ครับเขาเรียกว่ามีนโยบายแล้วกัน
อืม ครับ
energy saving หรือ energy management อย่างยกตัวอย่างเช่นตอนช่วง
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงพักเที่ยง
พักช่วงพักเที่ยง พักเที่ยง
เขาปิดทั้งไลน์เลย
ครับ
นะครับ แต่เขาเคยติดโซล่าอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ครับ
เราทราบอยู่แล้วพี่ต้อมว่าโซล่า
ถ้าเป็นถ้าเป็น on grid ก็คือหายไปเลยณช่วงนั้นประมาณหนึ่งถึงสอง
หายไปเลย ใช่ครับ
ชั่วโมง
ชั่วโมงนะครับ
อ่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเสียดายครับพลังงานตรงนั้นอ่ะมันควรจะเอามาใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับดังนั้นระบบเนี่ยครับเข้ามามีบทบาทโดยการเราก็ไปติดตั้งเพิ่มนะครับแล้วก็ดึงพลังงานจากส่วนนั้นนะครับมาใช้ในแบตเตอรี่เราก็ได้พลังงานที่ควรจะต้องทิ้งไปกลับมาใช้งาน
ครับ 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 อืม
นะครับแล้วก็ไปใช้ในช่วงที่ไม่มีไฟจากโซลาร์
ครับ
หลักๆก็จะเป็นสองธุรกิจแบบลักษณะนี้นะครับซึ่งมันก็น่าจะครอบคลุมเกือบทั้งทั้งหมดแหละนะครับผมใช่ครับผม
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าปัจจุบัน ยกตัวอย่างสมมติสมมติผมเป็นเจ้าของโรงงานแห่งหนึ่งและติด on grid อยู่
ครับผม ครับผม ครับผม
on grid สักหนึ่งร้อยกิโลวัตต์เลยหรืออาจจะสองร้อยถึงสามร้อยกิโลวัตต์เลย
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ถ้าผมอยากจะมาใช้ตัวนี้พี่ปุ้ยแนะนำยังไงบ้าง
อ่ะวิธีการใช้งานนะครับเราจะใช้งานโดยทำฟังก์ชันที่ชื่อว่า เอ ซี coupling
ครับ
นะครับก็อย่างที่ผมบอก
คือไม่คือไม่ต้องเอาของเก่าทิ้ง
ใช่ครับ
อ่า
เป็นลักษณะเหมือนทางที่บ้านพี่ต้อมใช้
ครับ
ก็คือนำ inverter ครับ on grid เดิมครับมาต่อเข้ากับพอร์ตตัวไอ
ครับ
gen port เราเมื่อกี้นะครับเข้าไปปุ๊บมันก็จะผลิตพลังงานจาก
ครับ
inverter ตัวเก่า
ครับ
นะครับจ่ายมาที่ตัวนี้ inverter ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมพลังงานนะครับว่าจะปล่อยออกไปที่ load ที่ลูกค้าอยู่นะครับหรือว่าถ้า load ลูกค้าน้อยก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ
ชาร์จลงแบตเตอรี่
ใช่ครับพูดง่ายๆคือเราเพิ่มนะครับระบบที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่โดยที่เราไม่ต้องทิ้ง
เข้าไปได้
inverter เก่า
อ่าอ๋ออันนั้นก็อาจจะลงทุนเป็นหลายล้านแล้ว
นะครับไปเลย ใช่
ท่านขั้นมาตัวนี้ว่าผมต้องลงทุนเป็นอีกล้านล้านแบบต้องรื้อใหม่เหรอคำตอบคือไม่
ไม่ครับผมติด
ซื้อตัวนี้เสริมเข้าไปกับแบตเตอรี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้แบตเตอรี่กี่
ขนาดเท่าไหร่
capacity ความจุกี่กิโลวัตต์อาวก็ก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าอยากจะได้แบตเตอรี่สักหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลวัตต์ชั่วโมงอะแนะนำ
ครับผม
solution จากทาง K-Link หน่อยมีอะไรให้ขายบ้าง
ก็ถ้า ขนาดนะครับหนึ่งร้อยถึงประมาณสองร้อยกิโลวัตต์ต่อพม
อ่ะสองร้อยกิโลวัตต์ชั่วโมง
ก็ตีสองร้อยกิโลวัตต์ฮาวเนี่ยนะครับก็ solution ที่เราแนะนำก็คือแน่นอนว่าเป็นตัว inverter ตัวนี้ก่อน
ครับ
เพื่อทำหน้าที่ชาร์จไฟและเก็บพลังงานนะครับอาจจะทำงานร่วมกับแบตเตอรี่นะครับที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันหรือมีชื่อเสียงครับยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ของ
ครับ
บี วาย ดี
ครับ
นะครับผมอย่างที่พี่ต้อมได้เคยใช้งานครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็สามารถทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ของ บี วาย ดี นะครับในระบบ High Volt นะครับต่อได้ถึงตั้งแต่ประมาณหก สามสิบกิโลวัตต์ฮาวนะครับถึง สองจุดหก เมกะวัตต์ฮาว
สองจุดหก เมกะวัตต์คือเหลือๆเลย
ใช่ครับเหลือๆเลยครับ
อ่า
ดังนั้นถ้าอย่างที่โจทย์ที่พี่ต้อมให้มาก็การติดตั้งกับแบตเตอรี่ของ บี วาย ดีสองร้อยกิโลวัตต์ฮาวเป็นเรื่องที่
อืม
inverter ตัวนี้สามารถทำงานได้นะครับแล้วก็
อืม
list การใช้งานนะครับการสื่อสารอันนี้ confirm แล้วว่าใช้งานได้
ครับ
ใช่ครับ
หรือบางคนอาจจะมี inverter ไฮบริดอยู่แล้วแต่ขนาดเล็กอยากจะเพิ่มแล้วก็อยากจะขยายตัวแบตเตอรี่ด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัว inverter เก่าแล้วก็เอามาใช้ขยายแบตเตอรี่เพิ่มแล้วก็ใส่
ใช่ครับ
inverter ใหม่เพราะว่าตัว
ถูกต้องครับ
inverter ของทาง Solis เองเขาก็รองรับกับ แบตเตอรี่ได้
ใช่ครับ
แทบ
จริงๆแล้วหลายแบรนด์
เรียกว่าแทบจะ
หลาย
หลากหลายยี่ห้อมากๆ
ทุกน่าจะ เรียกว่า ทุกแบรนด์ในตลาดผมเชื่อว่า Solis ใช้งานได้
ทุกแบรนด์ชั้นนำ
ทุกแบรนด์ชั้นนำใช้งานได้
ทุกแบรนด์ชั้นนำในตลาดที่ที่ที่ผลิตแบตเตอรี่ออกมาเพื่อใช้งานกับระบบสำรองไฟจาก
ใช่ครับ แบตเตอรี่
solarcell
ถูกต้องครับใช่
Solis รองรับหมด
ถูกต้องครับใช่ครับ
นี่คือน่าจะเป็นข้อดีความ flexible ความยืดหยุ่น
ถูกต้องครับ
มันไม่จำเป็นว่าซื้อ inverter เจ้านี้จะต้องใช้แบตเตอรี่ของเจ้านี้
ถูกต้องครับใช่ครับแต่ว่าต้องซื้อ
นะครับ
inverter Solis นะอันนี้คือดีจริงๆนะครับผมยังยังรู้สึกตื่นเต้นกับเทคโนโลยีที่เข้ามาไกลขนาดนี้นะครับผมใช่ครับ
<laughs> อ่า แต่ว่า แอบกระซิบไม่ฟัง inverter เออ Solis เขาก็ทำแบตเตอรี่ของเขาเองด้วยนะ
ใช่ครับ
จะเป็นตัวไหนก็เดี๋ยวได้ค่อยรอดูกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์จากทางพี่ต้อมให้ดูแน่นอนนะครับผม
อ่า <laughs> โอ้แต่ว่านี้ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นสำหรับตัวนี้ เพราะว่าเคยเห็น ได้ได้ข่าวมาเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้เห็นตัวจริง
ครับผม
แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานเป็นอย่างไรแล้วก็เราก็วันนี้เราได้มารู้อัปเดตฐานข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
นะครับกับตัว inverter ไฮบริดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์
ห้ากิโลวัตต์ ใช่ครับ
ถือว่าใหญ่สุดๆเลย
ใหญ่มากใหญ่จริง ใหญ่เหมือนตัวผมเลย <laughs> โอเค
<laughs> อ่ะ ถ้าใครอยากได้อ่ะทิ้งท้ายอีกที
ก็ยังไงครับก็สุดท้ายนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อพวกเราทาง K-Link ได้นะครับ แล้วก็นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมติดตามพี่ต้อมนะครับ พี่ต้อมเป็น
อ่า
จะบอกว่าเป็นตัวแทนที่พูดเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ ของตัว ระบบโซล่านะครับ ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็น่าฟังมากๆ
ขอบคุณครับ
ใครถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไง มีคลิปของทางพี่ต้อมหลายคลิปเลยนะครับผม
ครับ ก็มาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่าตอนแรกถ้าเราไม่ได้เข้ามาใน ศึกษาข้อมูลในตรงนี้เราก็จะคิดว่า inverter ยี่ห้อไหนก็ได้
ใช่
หน้าตามันเหมือนกันฟังก์ชันมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่พอเจาะเข้ามาลึกจริงๆอ่ะเราเห็นเลยว่า
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์การออกแบบทำยังไงให้ ตัวเครื่องมันทำงานได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าแม้ว่า กำลังการผลิตเขาอาจจะบอกว่าเท่ากันแต่ในอุณหภูมิที่ต่างกัน
ครับผม ใช่ครับ
การ จ่ายพลังงานหรือว่าทำได้พลังงานมันก็จะทำได้ดีกว่า
เขาเรียกว่า ได้ยังดี ดีกว่า ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ความ compatible นะฮะ compatible กับ แบตเตอรี่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็สามารถเลือกได้
หลายๆแบรนด์ใช่ flexible ต่อต่อได้หลายแบรนด์ใช่ครับ
อ่าผมว่าจะดีสำหรับใครที่สมมุติเป็น installer นะครับอย่างฝั่ง
ครับผม
K-Link ก็เป็น installer หรือ installer เจ้าอื่นๆอ่าก็อยากเผื่อจะหา
ครับผม ครับผม
solution นี้เผื่อลูกค้าเขาอยากได้แบตเตอรี่แบรนด์นี้เออเราจะใช้กับ inverter ตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาดูข้อมูลจากทางของ Solis ได้นะครับติดต่อกับทาง K-Link ได้เลยเขาจะให้ข้อมูลตรงจุดนั้นด้วยนะครับก็จากไลฟ์นี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับที่พาทุกคนมารับชมถือว่าเป็นที่แรกๆที่ได้
ครับผม
Unbox นะครับเจ้าตัว <laughs> ใหญ่บิ๊กเบิ้มในเรื่องของพลังในการผลิตกระแสกำลังไฟฟ้านะครับแต่ไซส์ผมว่าไม่ได้ใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ใหญ่เลยเป็นไฮบริดด้วยนะครับ
เป็นไฮบริดใช่ผมโอเคครับ
โอเคยังไงก็ไว้รอติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปอื่นๆนะครับให้ทุกคนได้ชมด้วยนะฮะเพราะวันนี้เรามาที่โรงงานของทาง Solis ที่เมืองหนิงโปประเทศจีนนะครับและเดี๋ยวอาจจะมีไปเยี่ยมชมไซต์งานที่เขาติดตั้งแผง solarcell นะครับบนโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็เขาจะใช้งานร่วมกับ inverter ของทาง Solis ด้วยเดี๋ยวเราไปดูว่า solution ที่เขาใช้งานจริงอยู่นั้นมันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะไว้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับรายนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะฮะจากเมืองหนิงโปประเทศจีนครับสวัสดีครับ